ซ้ายหรือขวาฝั่งไหนรอด โอเคครับ เราจะต้องเลือกซ้ายหรือขวานะครับ เป็นเอ่อสีน้ำเงินกับสีส้ม
แน่นอนว่าผมต้องเลือกสีส้มอยู่แล้วทำไมสีส้มมันผิดอะไรคราวนี้สีส้มมันกดแล้วตายใช่ไหมครับ
สีน้ำเงินก็ต้องกดและรอด
ผมก็ต้องเลือกสีส้ม
หยอกหยอกโอเคครับเฮ้ยใครอุ่นอะไรครับมากันที่ด่านสองครับด่านนี้เป็นเหมือนมีเป้าอยู่สองข้างในเมื่อเมื่อกี้ขวามันร้ายนะครับรอบนี้จะต้องเป็นซ้ายดีอย่างแน่นอนอ่ะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่สามสองหนึ่งยิงไม่รอดมาครับมาที่ด่านนี้รอบนี้มาเป็นประตูเลยเมื่อกี้ซ้ายซ้ายไม่ได้แต่ว่ารอบนี้ซ้ายต้องชนะแน่นอนไป ปิดเลยแล้วประตูมันเพียบเลยนะเนี่ยฝั่งนี้ครับรอดแน่นอน เฮ้ยมีชาวบ้านอยู่ครับช่วงนี้มือถือค้างบ่อยมากเลยจะถ่ายรูปก็ไม่ได้อยากจะอัปเดตเกมโหลดเกมใหม่ก็ไม่ได้ถ้าค้างบ่อยแบบนี้ต้อง Terabox แอปที่จะช่วยให้มือถือของเราลื่นขึ้นเพราะเขาให้พื้นที่ฝากไฟล์มากถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ จี บี โคตรเยอะฝากรูปฝากวิดีโอได้แบบสบายใจ
โหพื้นที่เพิ่มขึ้นเยอะเลย
โหลดได้เลยที่หน้าโปรไฟล์